ว่าไง ทำเปชายหาดเร่งส่งให้เขา ทำให้เขาไม่ทันอยู่นี่ เขาเปิดหาดกันแล้วเขาจะไปเที่ยว ปีใหม่กันเนี่ย เขาสั่งเข้ามา เร่งให้เขาไม่ทันอยู่ ใครว่างก็มาช่วยหน่อยเด้อ เนี่ยทำจะส่งเขาวันนี้เขาสั่งมาวานนี้ เขาสั่งทาง Shopee ตัวหนึ่ง เราก็ส่ง แล้วก็ สั่งทางเพจ ตัวหนึ่ง ทาง Shopee ตัวหนึ่ง แล้วก็สั่งไปวางชายหาดอีก20 ตัว ยังไม่ทำให้เขาเลย เร่งตรงนี้ก่อน มาใครสนใจอยากจะสั่ง เข้ามาเด้อทำเองนี่แหละ
ตีทำไมเนี่ย
เอาเก็บความเรียบร้อยไม่ให้น็อตมันโผล่ ตีเพื่อ ให้ตัวปลายน็อตเนี่ยมันยึดใช่ไหมพอมันยึดแล้วทีนี้เวลา เขาใช้งานไปหัวน็อตก็จะได้ไม่คลายออก เวลาเราหมุนออกมาเนี่ยมันก็จะมาค้างมากัดกันอยู่พอดี มันก็จะ ไม่ออกเนี่ยจะหมุนไงมันก็ไม่ น็อตก็จะไม่เคลื่อนออกไอ้นี่เป็นเคล็ดลับนะเนี่ยยังมาถ่ายเอาอีกอยู่
อ้าว
เคล็ดลับของทางร้านเขา
ดู ผลงานไง
เอา มันเคล็ดลับของทางร้าน มานี่ทำแล้วนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไม้มาใส่ ไม้ยังไม่ตัดเลย
อ่ะไปดู
ถ้าใครไม้ใครหายสั่งมาได้เด้อไม้เนี่ย ไม้ลบ ถ้าใครไม่มีไม้ก็ สั่งมาได้ เรียกอะไรเดี๋ยวตัดก่อน
ไปตามไปเราไปดู
ดูที่ตัดไม้แค่นี้ใช้เครื่องขนาดเนี้ย ทำ เทชายหาด ดูแล้วเก็บเย็บเนี่ย เข็บนี่ก็เย็บกัน3 ชั้น นี่ ใครก็เย็บกันชั้นเดียว แต่ของเราไม่เอาอะเย็บ3 ชั้นเลย ถือว่าทำเองเนาะ เนี่ยไม้ ใครอยากนั่นก็
เดี๋ยวเอาไหม
มานี่ ล็อกเข้าไปนี่ แล้วเอาไม้อะเดี๋ยวส่งไปแล้วก็แล้วไป แล้วเข้าไปดูนี่ มันจะเข้าล็อกมันจะเข้าล็อกมัน มันจะมีล็อกมัน เดี๋ยวดึงออกมาเนี่ยดึงออกมา แล้วก็เอาเข้าไป มันก็จะล็อกมัน เห็นไหม เอาเข้ามาใช่ไหม เสียบไปในรูนี่นี่ เสียบไปในรูเลย ดึงมาใช่ไหม เอาไม้เนี่ยยัดเข้าไป เนี่ยยัดเข้าไปในรูนี่ ยัดเข้าไป นี่ มันก็จะพอดีใช่ไหมเสมอจะยาวมากกว่านิดหน่อยเนี่ย มันจะนิดหน่อยถ้ามันจะยาวกว่านิดหน่อย แล้วเราก็ยัดเข้าไปเลยเนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมมันจะมีไม้มีหูล็อกมันอยู่นี่ นี่ ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไป มันก็อยู่แล้ว นี่ก่อนลองนอนนั่งดู นั่งดูนั่งดู นั่งดู ความสูงของเตียงเนี่ย ความยาวเนี่ย135ผมสูง175นอนนะน้ำหนัก75 กิโล นอนสบาย นอนสบาย เนี่ย เสร็จละ ทาสีเสร็จเรียบร้อย เนาะ รับรองว่าสวย แล้วไม้ใหญ่ แข็งแรง เป็นไงสวยไหม ถ้าสนใจก็ ทักเข้ามา โทรเข้ามา ทั้ง Shopee ทางเพจ ทาง Facebook ทักมาเลยโครงใหญ่แน่นสวย ขอบคุณ